อ้าว สวัสดีครับ เริ่มทริปของเราอีกแล้ว นี่ไง
ที่ใกล้บ้าน
ทริปใกล้บ้าน ทริปใกล้บ้าน รอบนี้เราชวนกันไปดูกระทิง <laughs> ดูกระทิงที่เขาแผงม้าเนาะ เออ อยู่ใกล้มาก แต่ว่าทำไมไม่เราไม่แบบไม่ได้ไปดูสักทีหนึ่ง ก็ได้โอกาสได้โอกาสว่าอากาศกำลังดี
ไปไปไปดูไปดู
เมื่อกี้แวะที่ตลาดไอ้อะไรนะ แม่วัด
ทำไมไทยสามัคคี
เออไทยอะไร
ไทยสามัคคีไม่ใช่ไทยทองเจริญ
ไทยทองเจริญคุณนายจำไม่ได้ ไทยสามัคคีก็ไม่ได้ซื้อไวน์นะไวน์เยอะๆแต่ว่า ไปซื้อคอหมูย่างติดใจคราวที่แล้ว อร่อย ก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปกินกันวันนี้เราไม่ทำอาหารเนาะเพราะว่าจุดสกัดเขาแผงม้า มันก็จะมีสัตว์ป่ามีอะไรด้วยเราก็เลยอย่าไปทำเลยมันจะมีกลิ่นมีอะไรรบกวนเขาด้วยแหละ อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามมา
เดี๋ยวเขาตามมา มีค่าบริการ อ่า ค่าธรรมเนียม โอเคครับได้แล้วนะครับ ก็เสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับแล้วได้รับการยกเว้นจากการที่เป็นผู้สูงอายุด้วย ถึงแล้วนะครับ ถึง ตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถละ เสียค่าบริการแล้ว ลงมาถึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับมองไปไกลนู้นกระทิงเห็นแล้ว ใช่ไหม
ใกล้ๆ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากล้องส่องกัน นะ ตรงนี้ วันนี้วันนี้ก็มีคนเข้ามาดู จุดชมกระทิงข้างบนที่น่าจะมีกล้องให้เนาะ ดีดีดี
หนาวแน่นอนหนาวแน่นอน
ดีดีคนไม่เยอะคนไม่เยอะชอบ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 ไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์เรากินข้าวกันวันนี้นี่นี่เห็นไหมครับ
อืม นะ หนาวแน่นอนเอาผ้าห่มโดเรมอนมาแล้ว
อันนี้ ลูกหาบของเรา <laughs> มีอะไรก็เอาลงหมดแล้วครับ
อ่าลงหมดครับลงหมดครับ
อ่า
อ่า
โอ้
<laughs> ได้กลับบ้านหมดแล้ว
อันนี้ คุณนายจะไปดู
โอ้อยู่นู่นเป็นยายอยู่นู่น
คุณนายจะไปดูกระทิง <laughs> แบกเก้าอี้มาอ่าไปดูหมอลำหรือไปดูกระทิง <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวมันค่ำแล้วมันจะไม่เห็น อ่า พร้อมมากครับพร้อมมากดูกระทิงดูกระทิง
กระทิงนะครับกระทิง
ดูกระทิงก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดี
ดูกระทิงครับกระทิงครับ
นี่เห็นไหมครับ
นี่นะครับ กระทิงครับ กระทิงครับ
ดู ดูผ่านมือถือแบบนี้ไปเลยเห็นนะ
ครับ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าประเภทอยากได้ตัวใหญ่มองแล้วเห็นด้วยตาเปล่าตัวนู้นเลย
<laughs> เขาบอกว่า พร้อมมากพร้อมมาก
สัตว์ดี
กระดิกหางนิ่งๆใช่ไหม
เออ อ่า
ใช่ไหมเฮ้ยใครบอกว่ามาจะไม่เห็นว่าเชอ
อืม ดูกระทิงทองที่บ้านเบื่อแล้วมาดูกระทิงดำ
นะ กระทิงดำกระทิงดำ <laughs> ระหว่างรอกิน นู้นมีสองแมว พลังงานบางอย่าง
ถิงถิงกับปิงปิง อันนี้ถิงถิง
ส้มตำอร่อยไหมครับ
อร่อยครับเห็นไหมเนี่ยกินหมดเลย
สดน้ำส้มตำส้มตำ
นอนดีครับ
ตลาดอะไรครับ
ไทยสามัคคี
ไทยอุดมสุขไทย
ไทยคงเจริญ
ไทยทองเจริญ ไม่ได้ ธรรมดาอายุเยอะจำไม่ได้ตลาดอะไรวะ โอเค อร่อยไม่อร่อยก็ดูแล้วกันนะครับ ตลาดไทยสามัคคีมีอยู่เจ้าหนึ่ง ตำผลไม้โคตรอร่อยเลย วันนี้บรรยากาศตอนเย็นเนาะดูนี่ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตก ไปดูในเต็นท์กันครับ นี่ไงคนจัดเต็นท์
โอ้นี่เห็นไหมปูผ้าเรียบร้อย
นานจัดเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ บอกต้มไก่
เรียบร้อยทุกอย่างครับเรากางเต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่เต็นท์อยู่ข้างหลัง
อืม
โอ้สุขสบายเลยแหละมาถึงที่ไม่รีบกางเพราะว่าคุณนายบอกว่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวก็
อยู่อยู่เดี๋ยวกระทิงกลับบ้าน
เดี๋ยวก็รีบกลับบ้านเต็นท์เรา เนี่ย นั่งกินเพลินเลย นะครับก็ โอเคอยู่นะครับในลานก็ยังมี เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามานอนมันสามหลังนี่แหละ จะได้ คืนนี้อากาศเย็นลมเย็นด้วย
สวัสดี
อากาศดีไม่ได้หนาวมากนะ อรุณสวัสดิ์ครับ
นอนก็สบาย อากาศดีมากโอ้นอนดีมากเลย
เห็นเหมือนว่าจะมีหมอกด้วยแหละแต่ต้องไปดูซะหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ อากาศดี ดีใจที่เอาผ้าห่มโดเรมอนมา
วันนี้รอบนี้ ไม่พร้อมครับวันนี้ลมชั้นลมแรงอ่ะแล้วเลยลมแรงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ดูกระทิงตัวที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล
จะไปดูมันตัวผู้ตัวเมีย
เออจุดสกัดเขาแผงม้านี่ โอเคนะครับจุด
โอ้อากาศดีมาก
อากาศดีเช้าวันนี้เนี่ย อันนี้น่าจะ น่าจะสิบแปด สิบเก้าได้มั้งเนี่ย
อืม
อาทิตย์นี้ก็สะดวกสบายดีนะ แล้วก็สถานที่เขาสะอาดสะอ้านอ่ะห้องน้ำเนี่ย ให้ดูเนี่ย ห้องน้ำเขาก็มีเพียงพอ นะครับ แล้วก็กลางคืนเขาก็มีเหล็กกั้นไว้ เชื่อ
อ๋ออีถิงถิงตามมา
จริงๆที่นี่จะมีแมวรับแขกด้วย
อ่า
เออเอาเลยเว้ยเอ้ยเชื่อ นี่อันนี้ซ้อมนะครับ
ถิง
เพื่อจะขึ้นภูกระดึง
ถิง
แมวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวมา แล้ว
อันนี้ทงทง
เขาเขา
ถิงถิง
ดูดิ อ่า พระอาทิตย์ขึ้นด้วยอ่ะ ข้างหลังอ่ะ เห็นไหม มีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ข้างหลังนู่นเลย
ก็ดูแลตัวผู้
ว้าย เกือบถูกขากู
แม่พ่อ
อ่า ฮัลโหลโบกมือหน่อยนะครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้คือท่าที่ลุกไม่ขึ้นนะครับ พอพอแฟบเตียงแล้ว คุณนายจะลุกไม่ขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวจะแสดง
ให้ดูเลยครับเอาละครับ นี่ครับหนึ่งสองสามนี่
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดา หงายลงไปซะละ นะได้เวลากาแฟครับ
มาสั้น
นี่โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เราทำนะคะ
ทำแซนด์วิชทำแซนด์
แซนด์วิชคาโบนาร่านะคะไม่ใช่อาหารอ่าอะไรกระจอกงอกง่อยนะครับ
อ่า อ่า อากาศดีครับข้างหน้าดูวิวดิ มีหมอกด้วย แล้วก็ลมเย็น
สดกันค่ะ สดกาแฟร้อนยามเช้า ก็ได้นะคะ
ไอ้ยา
โอ้ลมแรงมาก
ลมแรงแบบดูเดือดมากเล่นเอาแบบเสา
เสากระเด็นเลย
เราคงจะไปกันต่อดีกว่าจริงๆจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าเอ๊ะคิดอีกทีหนึ่ง งั้นเราก็คงแบบจบทริปเขาแผงม้านะครับ จุดสกัดเขาสูง สถานที่ที่แบบโอ้
เฮ้ยชอบ
ชอบนะครับชอบ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ดูแล
ดีมาก
ที่ทำสถานที่ดีๆอย่างนี้ให้เรานะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลำตะคองเนาะ
โอ้ยนอนโคตรแซ่บ
อ่าได้ได้ได้เอาบ๊ายบายน้อง